ผมมองว่า รายละเอียดของคอกเนี่ยไม่ค่อยยุ่งยากหรอกทั้งยกพื้นหรือไม่ยกพื้นก็ได้ แต่สำคัญที่สุดคือ ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องกลิ่นกับชุมชนหน่อย นะครับเพราะว่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่กันที่คูแพะฟาร์มอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ในส่วนของคลิปที่แล้วเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดเนื้อแกะในบ้านเรา ส่วนคลิปนี้เราจะไปดู การจัดการทางเรื่องของอาหารแกะ คอกแกะ แล้วก็เทคนิคการจัดการขี้แกะ ซึ่งผมมองว่าที่นี่มีการจัดการขี้แกะ ที่น่าสนใจนะครับซึ่งมันส่งผลต่อสุขภาพของแกะโดยตรง ส่วนเนื้อหาจะเป็นไงเรื่องราวจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปคุยกันกับพี่แก๊ปกันเลย
คือ คอกแกะคอกแพะอย่างนี้ก็เป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับก็
ครับ
เหมือนที่บอกก็คือ ตัวแกะเองเนี่ยจริงๆเนี่ย เลี้ยงแบบยกพื้นแบบนี้ก็ได้
ครับ
นะครับหรือจะเลี้ยงแบบพื้นดินเลยก็ได้เพราะแกะเขาค่อนข้างกินง่ายอยู่ง่ายนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้โดยกายภาพโดยลักษณะคอกของผมที่เป็นคอกของแพะอยู่ด้วยเนี่ย
ครับ
มันจำเป็นต้องยกเราก็มองว่างั้นก็ต้องยกให้เหมือนกันเพื่อเขาเรียกอนามัยที่ดีของเขาด้วยนะครับ
เพื่อสุขภาพเขาด้วยเพื่อการจัดการให้มันเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าพี่แก๊ปก็ จ้างคนดูแล
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ให้คนดูแลได้จัดการง่าย
ง่ายตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการ ปัญหาใหญ่ของคอกตอนนี้ก็คือเรื่องการจัดการเรื่องขี้แพะขี้แกะ
ครับ
นะครับก็ผ่านมาหลายรูปแบบทั้งเป็นพื้นปูนที่ต้องกวาดทุกวัน
เป็นพื้นปูนที่ต้องกวาดทุกวัน
ถ้ามองไปไกลๆจะเห็นเป็นพื้นปูนนะครับ
อ๋อ แล้วเป็นยังไงครับพี่ปัญหาที่พื้นปูนต้องกวาดทุกวัน
พื้นปูน ปัญหาตอนนี้ก็คือ หนึ่งเสียกำลังแรงงานต้องมากวาดทุกวัน
อ๋อ
กวาดทุกวันนะครับ สองก็คือเรื่องของแอมโมเนียที่เกิดขึ้น
ครับ
ค่อนข้างจะแรงนะครับก็เลยต้องเสียเวลานอกจากกวาดแล้ว 2-3 วันต้องมาล้างใต้คอกอีก
ล้างอีก
ล้างใต้คอกอีกก็เลยจะเสียทั้งกำลังคนเสียทั้งเงินทั้งทองเสียทั้งเวลาวุ่นวายไปหมดเลย
ครับ
นะครับแต่กลับกันฝั่งคอกดินเนี่ย ก็หลายๆฟาร์มเราจะเห็นอยู่ว่า เขาต้องรอขี้หนาก่อนถึงไล่โกยไปอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งบางทีมันก็จะเกิดการแฉะชื้นของใต้คอกโดยเฉพาะหน้าฝน นะครับ อันนี้ก็เลยเห็นตัวอย่างจากฟาร์มหลายๆฟาร์มเขาก็จะมีทั้งรองพลาสติกรองสังกะสีผมมีหมดนะฮะส่องไปตรงนั้นก็เห็นว่ารองสังกะสี
คือลองให้ขี้ที่มันร่วงจากคอกใช่ไหม
ให้ ไหลไปเลยทั้งขี้ทั้งเยี่ยว
ไหลไปเลย
ก็ถือว่าดีนะครับถือว่าใช้สังกะสีก็ดีแต่ต้นทุนค่อนข้างสูง
สังกะสีก็ดี อ๋อเดี๋ยวผมไป
นะฮะ metal sheet ใช้คำ metal sheet ได้นะฮะแต่ตอนนี้สภาพก็คือในช่วงปรับปรุงนะครับเดี๋ยวมัน
ดูสังกะสีใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับ ก็มีการปรับปรุงคอกอยู่
ครับผม
เตรียมสำหรับ แพะขุน
แพะขุนได้อีกฝั่งนี้แม่อันนี้แม่พันธุ์นี่แม่พันธุ์
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
อันนี้
ผมขอไปดูใกล้ๆหน่อยกัน
เชิญครับเชิญครับไม่ได้เข้าทางนี้ครับ
ครับเป็นยังไง มันไหลดีไหมแล้วมันต้องสูงขนาดไหนนะฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปรับปรุงนะครับก็เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างไปก่อนนะครับพอดี โดนเจ้าแพะโซนวิ่งขึ้นไปนะครับต้อง
ครับ อันนี้ก็คือขี้เขาจะร่วงจาก
ใช่ฮะ
ข้างบน
แล้วก็ลงไปแล้วทั้งขี้ทั้งเยี่ยวก็จะอยู่เป็นร่องที่เราทำไว้ข้างหลัง
อ๋อ
ก็สามารถเดินเข้าไปตักเข้าไปโกยได้เลย
คราวนี้ก็จะมีการให้ทำแบบเป็นที่เก็บ
ใช่แล้วแต่ฟาร์มจะเอาแบบยังไงของผมก็ฉีด
ข้างหลัง
มันก็ยังคงไม่ได้ไหลโฟนะครับ
ครับ
แต่ก็คือฉีดแล้วก็ตัวเยี่ยวมันมีข้อดีของมันคือตัวเยี่ยวมันไหลไปเลยมันไม่หมักหมมแต่คอกแต่ขี้มันจะค้างอยู่บ้างก็
อ๋อ
สัก 4-5 วันฉีดขี้ไหลไปทีแล้วรอแห้งแล้วไปเก็บก็ได้
แอมโมเนียมันก็จะไม่ขึ้นไปข้างบน
ไม่ลงที่พื้นดินมากครับผมเพราะว่าหลักๆแอมโมเนียก็คือตัว เยี่ยวเป็นหลัก
ครับ
นะครับเยี่ยวไปอันนี้คือสภาพก็จะเละๆหน่อยนะครับอยู่ในช่วงปรับปรุงหน่อย
มันก็ แล้ว สังกะสีกับไอ้ตัวเนี้ยครับพี่มันต่างกันยังไงครับ
อันนี้คือ ระวังระวังก่อนนะก็ ตัวนี้ เพิ่งทดลองเลยเพิ่งทดลองใช้ดู นะครับอันนี้ใช้ในกรณีคอกดิน
ครับ
ก็ เห็นจากหลายๆฟาร์มเขาก็ทำกันนะเราก็ลองดูว่าเราลองใช้มุ้งเก่าๆของเราเนี่ยแหละ
อืม
ที่เหลือมาจาก การเปลี่ยนมุ้งเนี่ยแหละ
ครับ
ลองดูซิว่าขี้เป็นยังไงก็ ปรากฏว่าผมว่ามันก็ดีนะมันไม่ได้ไหลโฟขี้ไม่ได้ไหลไม่ได้อะไรหรอกแต่มันก็ค้างมันก็ไหลไปค้างอยู่แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปบริหารจัดการเอา
อืม
ก็ให้คนงานหรือน้องๆก็ไปช่วยกันตักออกมา
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวขอลองดูนิดนึงว่าเนี่ยมันเป็นการทดลองวันแรกๆอะว่า จะมีเรื่องของแฉะไหมตัวเยี่ยวที่ลงพื้นดินไปเนี่ย ถ้าไม่ลงไปทับถมกับขี้เนี่ย ภายในอาทิตย์นึงจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอลองดูก่อน
อ๋อก็จะเป็นการตอนนี้อยู่ในขั้นของการทดลองอยู่
ทดลองผมเพิ่งทำแค่คอกแกะเอง
แต่ขั้นต้นก็มองเห็นว่ามันใช้ได้ดีแน่นอน
คอกแพะยังไม่ได้ทำ วันแรกเป็นที่น่าพอใจ
ครับเป็นที่น่าพอใจ
<laughs> ว่า ใช่แล้ว ลักษณะของขี้มันก็ไม่แฉะมันยังแห้งเป็นเม็ดเลยเอาไม้กระทุ้งหน่อยหนึ่งก็ ไหลไปแล้ว
แล้วคราวนี้เราก็เก็บง่ายขึ้นด้วย
ใช่ ครับเพราะเหลือตอนนี้ก็ ยังไม่เห็นภาพเพราะพอดีกำลังปรับปรุงฟาร์มกันเยอะเลย ก็เดี๋ยวพอทางเดินข้างหลังเสร็จก็ลองดูว่าการเข้าไปเก็บขี้มันจะสะดวกขึ้นไหมกว่าต้องมานั่งเสียเวลารอ ให้มันหมักหมมใต้คอกแล้วมันมารอเก็บทีเดียวนะครับ
อ๋อ ครับ สำหรับคอกแกะของพี่ประมาณเนี้ยคิดว่ารองรับแกะได้สักกี่ตัวครับพี่ครับที่เฉพาะแกะ
คอกนี้ผมทำไว้กว้าง4 เมตรยาว6 เมตร
4 เมตรยาว6 เมตร
ครับถ้าเป็นกรณีแม่แกะเนี่ยจริงๆก็ไม่ควรเกิน20ตัวนะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้แยกลูกก็เลยจะดูหนาแน่นหน่อย
อืม
เพราะว่าเหมือนที่กำลังแจ้งเรียนว่าก็คือจริงๆเราตั้งใจจะย้าย คอกแกะไปอยู่ที่แปลงใหม่ที่กำลังปลูกแพงโกล่าอยู่ตอนนี้ประมาณ10
ครับ
กว่าไร่ก็ยังเดี๋ยวคงต้องนำ
อ๋อ
แม่แกะเข้ามาเพิ่มหน่อย
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของแพะอย่างเดียวเลย
ใช่ครับตอนนี้จะเป็นโซนของแพะไปอยู่ทางนู้นหมด
แกะก็จะไปอยู่ตรงนู้น อืม
นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ก็เดี๋ยวค่อยๆบริหารจัดการไปเพราะมันต้อง
ตอนนู้น ตอนนู้นน่าจะเป็น คอกแกะแปลงหญ้าอะไรที่สมบูรณ์สวยๆเลยนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์
<laughs> มีประสบการณ์
มาแล้ว
ครับมันก็เป็น เป็นความฝันของคนเลี้ยงนะครับอยากจะมีทุ่งหญ้าอยากจะปล่อยแพะปล่อยแกะวิ่งให้มันดูสวยงามนะครับ
ครับ ครับ
อย่างผมมันยังอยู่ในช่วง3 ปี2 ปีกว่าๆ3 ปีนี่ถือว่ายังช่วง ล้มลุกคลุกคลานอยู่เลยครับ
ลูกค้าเลย
ใช่ครับใช่ครับยังอยู่ ยังตี ในแง่ของธุรกิจยังตีต้นทุนคืนมาไม่ค่อยได้เลยครับ
ครับ
แต่สำหรับเกษตรกรที่เขาเลี้ยงไม่เยอะผมว่าปีเดียวก็คืนทุนแล้วนะครับ
ปีเดียวคืนทุนนะครับ
<laughs> ครับครับ
สำหรับที่แบบไม่ได้ลงทุนเยอะมาก
ใช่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 ครับใช่ครับ
ครับ แล้ว พี่ให้อะไรกินเป็นอาหารบ้างครับ
ตอนนี้ก็จะมี หญ้าหมัก
หญ้าหมัก
เป็นเนเปียหมัก
เนเปียหมักนะครับ
ผสมกับกากเต้าหู้จากโรงงานเต้าหู้ก้อน
อ๋อ
มาสดทุกวันเลยนะครับหรืออาจจะวันเว้นวัน พอโรงงาน
กิโลกิโลเท่าไหร่ครับอย่างนี้ครับ ที่ใช้อยู่
ประมาณ2 บาท
แต่ว่ามันไม่ค่อยมีนะครับโรงงาน
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีครับอันนี้เผอิญโชคดี
อยู่ใกล้โรงงาน
น้องที่ทำงานเขารู้จัก กับเจ้าของโรงงานก็เลยไปขอแบ่งมาปรากฏว่ากลายเป็นอาหารหลักไปเลยตอนนี้
อ๋อ เป็นอาหารหลักเลยครับ
ใช่ใช่ผสมกับหญ้าแล้วก็จะมีเนเปีย สดนะครับที่เราปลูกไว้เองประมาณ5 ไร่นะแล้วก็
เนเปีย ปลูกไว้เองนะครับ อืม
แพงโกล่าสด
แพงโกลาสด
แล้วก็ปลูกไว้ประมาณตอนนี้มีอยู่แล้วประมาณ 4-5 ไร่แล้วเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็จะมีอีกตัวนึงก็เป็นสวิตจัมโบ้
สวิตจัมโบ้ข้าวฟ่างคล้ายๆข้าวฟ่างนะครับ
คล้ายๆข้าวฟ่างครับผมปลูกไว้สามอย่างตอนนี้
อ๋อ
ก็คือ ได้หมุนเวียนให้เขาไม่เบื่อ
ครับ
แต่ก็ไม่พอหรอกครับเพราะว่าด้วยจำนวนแพะแกะไม่พอแล้วก็ของน้ำท่าอะไรหลายๆอย่างฝนตก เราก็ยังคงซื้อหญ้าหมักเป็นกระสอบมาทีละ2 ตัน3 ตันอยู่
ครับ
ตลอดเหมือนกันก็ต้องเสริมไป
ยาหมักก็ยังซื้ออย่างเรื่อยๆอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็ต้นทุนมันก็จะเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับเนี่ยถึงได้ ทำแปลงปลูกหญ้าเพิ่ม อ๋อ
ช่องนี้มันจะร่วงไหมครับ
ประตู ไม่ร่วงไม่ร่วงครับ
ไม่ร่วงนะครับ
ไม่ร่วงไม่ร่วงพอดีประตูน่าจะ โดนล็อกอยู่
ครับ ที่เห็นที่มี
ก็เลย
หญ้าเนเปียหมักมีหญ้าแพงโกลาสด
เวลาสด
แล้วก็มีกาก
แล้วก็มีสวิตจัมโบ้
สวิตจัมโบ้แล้วก็มีกากถั่วเหลือง
กากถั่วเหลืองครับโรงงานผลิตเต้าหู้
ครับ ก็แกะของ ที่นี่ก็อ้วน อ้วนนะครับอ้วนผมว่าอ้วนทุกตัวเลยแหละครับ จะมีตัวที่ ให้นมลูกก็จะแบบซูบลงนิดนึง
ซุบลงนิดหนึ่งใช่ครับใช่ครับ
ตามภาษาที่ว่าแกะต้องให้
อ่า
นมลูกนะครับ
ครับตัวนี้ที่แอบอยู่ที่คอดำหน่อยนึงก็นี่ก็เป็นแม่ที่ให้ลูกแฝด ตอนนี้เป็นลูกแฝดนะครับแต่
อ๋อ ที่นี่เป็นพันธุกรรมแฝดเยอะนะฮะ
เดิมทีที่ผมไปซื้อแม่พันธุ์มาเนี่ย
ครับ
ผมขอเลยว่าผมขอแม่พันธุ์ที่เป็น ลูกแฝด ตอนนั้นซื้อมาจากก้องภพฟาร์ม
ครับ
ก็เป็นแฝดทุกตัวเลยตัวแม่นะครับ
อืม
แล้วก็ตัวพ่อเองที่ พี่เป็ดเขาแบ่งมาให้สอทรัพย์สมบูรณ์ก็เป็น แฝดเหมือนกัน
แฝดเหมือนกัน
ครับก็ให้ลูกแฝดมาตลอดนะแต่ว่าก็ไม่ได้ทุกตัว น่าจะอยู่ที่เรื่องของความสมบูรณ์ของแม่พันธุ์ด้วย
ครับ
พ่อพันธุ์ด้วยนะครับแล้วก็
เกิน 50% ไหมครับแกะของพี่ที่ให้ลูกแฝด
ตอนนี้ยังไม่ถึงนะผมว่ายังไม่ถึงประมาณสัก 30-40% ก็จะแฝดเดียวเดียวเดียวอะไรเงี้ยครับแล้วก็แฝดแต่
อืม
ก็มีมาตลอดผมว่าอยู่ที่เรื่องของความสมบูรณ์ของแม่จริงๆครับ
คือแม่ไอตัวหัวดำเนี่ยที่ให้ลูกแฝด
ใช่ครับใช่ครับนะลูกเขาจะหมกนะ
อ๋อ เป็นตัวผู้ทั้งคู่เลยนะครับ
เป็นตัวผู้ทั้งคู่ครับผม
ครับ ถ้าอย่างนี้พูดถึงว่าให้ลูกออกมาถ้าเราไม่ตีเกรดอนาคตพ่อพันธุ์ ตีซะว่าเป็นแบบขุนเลยก็ ตัวนี้แม่นี้ก็จะได้มาสัก 5,000ได้นะครับคู่เนี่ยครับ
ผมว่าได้ผมว่าได้แน่นอนครับเพราะว่าแกะ
ได้แน่นอนครับ
ที่อายุเท่ากันกับแพะเวลาที่จะปล่อยขายไปขุนต่อเนี่ย
ครับ
แกะน้ำหนักจะมากกว่า5โลอย่างน้อย5โลตลอด
ในอายุที่มันเท่ากัน
ใช่ครับซึ่งการกินอาหารก็กินแบบเดียวกับแพะนั่นแหละแต่ดูรู้สึกจะกินดุกว่าหน่อย
ครับ ด้วยพันธุกรรมของเขานะครับ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือไปเก็บกากจากคอกแพะมาเลย
อ๋อ
เทใส่ให้เขา
ก็คืออาหารคนเนี่ยไม่ค่อยได้เสริมหรอกแต่ว่าไปเอาจากแพะที่มันกินเหลือ
ใช่ครับรูดตามรางของแพะที่เหลือมาเทใส่เดี๋ยวเขาก็กินต่ออีกเขาเก็บหมดใช่ครับ
ครับ ไปกินต่อ เขากินง่ายนะฮะ
อ่า ครับครับนั่นน่ะที่เราเห็นนะยังกินกากเขาอยู่เลยนะ
ครับอันนี้ก็คือเศษที่เหลือจากคอกแพะ
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ก็เป็นการจัดการที่มัน ง่ายๆนะฮะ
ครับนี่ก็แฝดนะฮะแต่ว่า
นี่ก็แฝด
เสียไปหนึ่ง
เสียเพราะอะไรครับพี่
อ่า ติดร่อง
ติดร่อง
<laughs> ติดร่องออกกลางคืนออกกลางคืนน่าจะตัวใหญ่แล้วอีกตัวหนึ่งช่วยไม่ทัน
อ๋อนี่ ติดร่อง ครับ
ครับแล้วรู้อีกตัวนี้ติดร่องอยู่แต่อีกตัวหนึ่งนอนจม น้ำคร่ำตายอยู่
ครับ
ก็ช่วยไม่ทันออกกลางคืนนะครับ
มันเป็น
เราก็ติดกล้องไว้นะบนคอกแต่ว่าอย่างว่าแกะเนี่ยเขาจะไม่ค่อยร้องโวกเวกโวยวายเหมือนแพะ
ครับ
ถ้าขาเขาติดหรือเขาออกลูกเนี่ย ต้องสังเกตกันดีๆเลยแหละ
อืม
ครับแต่เขาออกเองง่ายแต่ว่าปัญหาของที่สูญเสียก็คือเรื่องของคอกที่ไม่ดีของผมนั่นแหละตั้งแต่ทีแรก
อ๋อ
ร่องใหญ่ไปอะไรเงี้ย
ร่องใหญ่ไปอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มันสร้างความสูญเสียให้กับเราเหมือนกันนะฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะคอกเราสร้างตั้งแต่ทีแรกตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ค่อยมีความรู้
ครับ ครับ
ระดับนิดระดับนี้นะระดับหนึ่งเนี่ย
อืม
มีอีกเยอะวิชาแพะกับวิชาแกะเนี่ยต้องเรียนรู้กันไปอีกเยอะครับ
ครับ นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดชุมชนคนเลี้ยงแกะขึ้นมาครับเพราะว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เรายังไม่รู้กันเนี่ยแหละครับ
ครับ
ครับผมก็ไม่อยากให้คนที่กำลังจะเริ่มเลี้ยงใหม่ต้องสูญเสียกำลังใจในการเริ่มเลี้ยงนะฮะ
ก็ ครับ ผมก็เข้าใจนะเพราะว่าเราก็ผ่านจุดนั้นมา2 ปีก็
ครับ
แต่แกะน่าเลี้ยงจริงๆครับโดยความอะไรของเขา ก็จริงๆอ่ะเขาไม่ค่อยจะดุนะครับแต่ว่าเนื่องจากด้วยปริมาณแพะแกะในคอกเนี่ยมันเยอะ
ครับ
พอมันเยอะแล้วเนี่ย ไอ้ตัวที่มันง่าย <laughs> เราก็เลยไม่ค่อยเข้าไปยุ่งเข้าไปจัดการกับเขา
ครับ
พอไม่ไปจัดการเสร็จก็เลยกลายเป็น ไม่ค่อยสนิทไง
อ๋อไม่คุ้น
ครับ ไม่คุ้นเคยกัน
ครับ
แล้วก็จะเลยดูว่าดุ ในกรณีพ่อพันธุ์นะแต่พวกแม่พันธุ์ต่างๆไม่มีครับลูกแพะลูกแกะพวกนี้ไปจับอุ้มได้หมด
ครับ
แต่ก็จะมีปัญหากับเจ้านี้ <laughs> อะไรลูก
อีกอย่างหนึ่งครับพี่ที่ผมไปเคยไปดูมาเขาบอกว่า มันห่วงตัวเมีย จริงไหม
จริงครับจริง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 เป็นธรรมชาติของเขาครับ
มันห่วงตัวเมียครับ ครับ
เขาเป็นจ่าฝูง
เขาเป็นจ่าฝูง
อะไรลูก
แล้วถ้าอย่างมีตัวผู้รุ่นๆมาเงี้ยเขาชนกันไหมครับ
ชนแน่นอนครับแต่ว่าไม่ได้รุนแรงถึงขนาดตายนะครับว่าไงลูก
ไม่ถึงขั้นแพ้ที่แบบชนกันแบบให้รู้แพ้รู้ชนะอะไรกันฮะ
อ๋อไม่
ครับ
ครับส่วนมาก ลูกแกะก็จะหนีเพลง
อ๋อคือมันจะไม่สู้ไปเอง
ครับครับ ใช่ครับเพราะส่วนมากพอสักระยะหนึ่งเนี่ยพอไซส์ก็ได้เนี่ยเราก็ต้องส่งต่อไปขุนหรือไม่ก็แบ่งไปทำพันธุกรรมหมด
อ๋อ
ก็ไม่ค่อยจะมีตัวผู้เหลือใน
ครับ
ฝูงเท่าไหร่
นี่เป็นตัวผู้ที่คลิปเมื่อกี้นะครับที่เขาไม่ค่อยโชว์ตัวเนี่ยนี่เราดูกันแบบชัดๆนะว่า
ตอนนี้ <laughs>
ทรงเนี้ย
แข่ง
เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ได้นะครับสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงไร่ทุ่งแล้วอยากจะเอาไป ขยายฝูงปรับปรุงพันธุ์ให้มันมีเนื้อ
ขยายฝูงต่อ
เพราะว่าเขาน่าจะทนกว่าเลือดร้อยนะครับ
ทนกว่าผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะฮะ
ครับ ครับ ตัวนี้ก็แข้งขาใหญ่เลยนะครับ
ไม่ ว่าไงลูก จริงๆจับเขาอาบน้ำได้หมดนะครับเนี่ย
ตอนหางเรียบร้อย อืม
ฉีดตัวฉีดเนื้อฉีดตัวได้หมดแต่ว่าเนี่ยฮะเขาเป็นปัญหาใหญ่ของการบริหารจัดการจริงๆ
ครับ
หลายๆฟาร์มที่เขา ไม่ได้เลี้ยงเยอะมากไปแล้วก็เลี้ยงแบบสุขอนามัยที่ดีนะผม
ครับ
เห็นอย่างของพี่โยก็ ฉีดอาบน้ำให้เลยเนื้อตัวสะอาด
อาบน้ำบ่อย
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แต่ของเราเนี่ย เราคงไปลงรายละเอียดขนาดนั้นไม่ได้นะครับ
ด้วยปริมาณด้วย
ด้วยปริมาณด้วย
ครับ
จำนวนของเราที่กำลังจะเลี้ยง
ครับแต่ว่าที่กำลังจะไปทำฟาร์มใหม่นี้น่าจะสมบูรณ์
ก็คงมีโอกาสได้ออกไปลงแดดลงอะไรบ่อยขึ้นนะครับ
อืม
เพราะจริงๆชุดแกะนี้ก็จะมีแปลงหญ้าของเขาที่ว่ากำลังโดน มุ้งสแลนข้างหน้าบังนะแต่ว่าอยู่ในช่วงการรื้อย้ายคอกพอดี
ครับ
ว่าไงแว่น
สุดท้ายอยากให้พี่แก๊ปฝากถึงกับ คนที่สนใจแล้วก็กำลังจะเริ่มเลี้ยงเกี่ยวกับการ ทำคอกกับการจัดการด้านอาหารหน่อยครับ
อา
เตรียม่อะไรไว้บ้าง
ครับผม คอกสำหรับแกะนะครับผมมองว่า รายละเอียดของคอกเนี่ยไม่ค่อยยุ่งยากหรอกทั้งยกพื้นหรือไม่ยกพื้นก็ได้ แต่สำคัญที่สุดคือ ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องกลิ่นกับชุมชนหน่อย นะครับเพราะว่า สัตว์พวกนี้ยังไงเรื่องกลิ่นเขาก็รุนแรงอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็สองเรื่องอาหารเนี่ย ถ้าเลี้ยงให้ประหยัดจริงๆอะครับแล้วก็ไม่เป็นภาระจริงผมมองว่าถ้าเราพอมีพื้นที่ตัวบ้านเราเองอยู่เนี่ย ผมมองว่าแค่ปลูกแพงโกล่าทิ้งไว้ แล้วก็ทำคอกเล็กๆแล้วก็สามารถปล่อยเขากินได้เลยอย่างเงี้ยผมมองว่าอันเนี้ยคือกำไรแน่นอน
ครับ
นะครับแต่ถ้าเลี้ยงในลักษณะ ต้องซื้ออาหารต้องอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่า จะไม่คุ้มค่านะครับ
อืม
สำคัญคือตัวคอกง่ายๆครับโดยเฉพาะแกะนะง่ายๆเลยนะครับทำง่ายๆจะล้อมนอนพื้นดินก็ได้ นะครับหรือจะยกซะหน่อยเพื่อการบริหารจัดการเรื่องขี้เรื่องอะไรได้ดีหน่อย สำคัญเลยก็คือ ควรจะห่างจากชุมชนนะครับ
ครับ
ครับจะได้
ก็เป็นเรื่องที่ ควรระมัดระวัง
ใช่ครับใช่ครับต้อง
ก็ควรจะเตรียมไว้
ครับผม
ส่วนรายละเอียดถ้าคุณผู้ชมสนใจผมจะลงเบอร์แล้วก็ Facebook ของพี่แก๊ปไว้ให้ในคลิปนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่แก๊ปมากนะครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ ก็คอมเมนต์ไว้บอกกันได้เลย ส่วนคลิปนี้ชุมชนคนเลี้ยงแกะ สวัสดีครับ